สวัสดีครับทุกคนนี่ <coughs> ช่อง ทาวิดีโอเฟลนะครับอยู่กับผมไปเองนะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Free Fire กันเหมือนเดิมนะครับ แล้ววันนี้ผมไม่รู้จะมาเล่นอะไรดีอะทุกคน จะมาเล่น แรงนะ เราเข้ากดกิจกรรมก่อนมีอะไรเล่นมั้ง เล่นไหมเล่นไหม รับอันนี้ก่อนนะ กดไปเลยแล้วต้องไปเข้าไปเล่นเกมในแรงค์โหมดจัดอันดับนะครับ เราไปเจอกันหน้าเกมเลย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่หน้าเกมกันแล้วนะเดี๋ยวเรารอให้มันโหลดไปก่อนนะทุกคนให้ผมก็เอา skill ตัวละคร <laughs> ตัวอะไรมันไม่รู้อ่ะไม่รู้มันเด้งเลือดได้อ่ะ มีไฟสีฟ้าน้ำเงินข้างหลังด้วยโคตรสวยอ่ะ ผมรับคนเข้าแคนอยู่นะผมอยู่กับเพื่อนผมแค่2 คนเองอ่ะ สงสารผมหน่อยเถอะ ดูแคนอื่นสิโหมีแต่คนแรงสูง ผมว่ามันยังอยู่ในเกาะแก้ว เนี่ยเกาะสวรรค์เออไม่ใช่อ่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ทุกคนแล้วแมปนี้ผมไม่ถนัดด้วย เออผมไม่ได้เอานกมาผมลืม ตรงไหนดี นี่แล้วกัน ผมไม่กล้าลงวงฟ้าเนี่ยวงเนี้ยตรงเนี้ย ผมเสียวอะ เยอะจัดแต่ทุกคน วงฟ้า ผมยังไม่กล้าไปเลยเนี่ย ถ้าผมได้คอมมาผมมาเล่น Free Fire เล่น FiveM เล่น GTA ครับก็เหมือนกันนั่นแหละสองเกม ถ้าใครอยากให้ผมเล่น Valorant เดี๋ยวถ้ามันเปิดไอ้พิมพ์ด้านล่างช่องได้ผม ทำให้นะ แต่ทุกคนต้องรออีกเดือนหนึ่งนะทุกคนเดือนตุลา ทำใจไว้ก่อน ก็ วันนี้ผมไม่ได้ไปโรงเรียนนะแต่เพื่อนผมได้ไป มันไม่สบายอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็ต้องมาอัดคลิปให้คนดูใช่ไหม เดี๋ยวคนดูเหงา คน ไปทุกคนเราไปหานี่ไหม ผมว่าฟาร์มมันเถอะ ก่อนที่จะไป โอ้ทุกคนสกาเป็นปืนที่ผม ถนัด เนาะ ทุกคน แตก เข้าหัว ทุกคนหัวใจผมเต้นตึกตึกตึกเลยอะ มาแล้วมีอยู่แล้ว เสียวทุกคน มันวางกับระเบิดไว้ตรงไหนอะทุกคน ผมได้ยินอะ ผมว่า UMP อะนะ อยู่บนบ้านนั่นแหละ เนี่ย ไปร้านค้าใกล้ๆเนาะ ร้านค้าอยู่นี่ เดินเกมชิวๆผมไม่ค่อยพูดไม่ค่อยผมปวดท้อง
Double kill.
รีบเก็บของอ่ะ ทันว่ะ ทุกคนเมื่อกี้มันใจหายนะเกือบตายเลยเนาะ ดีวงมันลดทีละหนึ่งวงแรกไงทุกคน ใจหายดีครับรออะไร วันแรกนะทุกคนที่ผมกลับมาเล่นสกา จะดูแบบสกาเสียงดังไงทุกคนผมไม่ชอบเล่น มันดอกหู ปุ่มผมค่อนข้างปรับ เล่นยากนะ สำหรับผมมาเล่นง่าย ไกลจัด ก็อยู่ไกลพูด แค่นี้ ผมเสียวทุกคน ไม่กล้าเล่นแล้วเนี่ย ผมตั้งใจเล่นสุดชีวิตเลยนะเด็ก นอนน่ารักมากเลย ถ้าได้ยินเสียงลมก็ ปกติละครับ อุ้ย โหทุกคนเมื่อกี้ ตัวอัดมันปิดอะ40 แต้มทุกคน เมื่อกี้พี่ชายผมมาโอ้โคตรเสียดายเลยต่อยเลย ไม่รู้ได้ไงว่ามันล็อกหัวผมอะ ตอนแรกนึกว่าเล็ง airdrop อยู่ ใจวืบเลยทุกคน ทุกคนสำหรับ <laughs> ทุกคนในคลิปนี้เอาตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมครับ